สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ วันนี้จะมารีวิวตลาดนัดเทพลีลานะครับ
วันนี้เกตตี้จะมารีวิวร้านอะไรครับ
จะมารีวิวร้าน ข้าวมันไก่นะครับ
ไหนข้าวมันไก่ครับดูสิครับ
ข้าวมันไก่อร่อยอร่อย
อ่าอ่าชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อร้านว่าข้าวมันไก่ ไก่ต้ม ไก่ทอด ธรรมดา ยี่สิบห้า บาท พิเศษ สามสิบห้า บาทนะครับ
โอ้ สวัสดีครับแม่ค้าครับ
ค่ะสวัสดี
อ่าแม่ค้ามีขายไก่แบบไหนบ้างครับ
มีไก่ทอดไก่ต้มค่ะ
ตอนนี้คือไก่อะไรครับ
ไก่ทอดค่ะ
ไก่ทอด
ค่ะ
ตอนนี้ครับ
ไก่ต้มค่ะ
ไก่ต้มนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำซุปด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เอ๊ะให้เขาไปล้าง เขาทำหล่น เก็บดิ เก็บเลยเก็บเดี๋ยวให้พี่ก็ไปล้าง ไปล้างเดี๋ยวต้อง
ไก่ทอดขายกล่องเท่าไหร่ครับ
ธรรมดายี่สิบห้าค่ะพิเศษสามห้า
อันนี้คือยี่สิบห้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
สามห้าค่ะ
สามห้านะครับ ไก่ต้มก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเหมือนกัน
กล่องเล็กยี่สิบห้ากล่องใหญ่สามห้าใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ไส้กรอกไก่ไหมจ๊ะแวะก่อนได้จ้า
อ่ามีแถมน้ำจิ้มด้วยนะครับ น้ำจิ้มนะครับ อ่าไก่ไก่เป็นไก่พันธุ์อะไรครับ
อ่าเป็นไก่ตอนค่ะ
ไก่ตอนนะครับ อ่ะคราวนี้เราขออุดหนุนชุดหนึ่งนะครับ เป็นไก่ตอนนะครับหนึ่งกล่องนะครับ
กรอกไก่ไหมคะ นะคะ
อ่าช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์ขายที่ไหนครับ
อ่าขายตลาดนัดมีเดียค่ะ
ที่เดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เสาร์ที่ก็ขายที่ประจำเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่ตลาดที่เวลานี้ขายดีไหมครับ
ขายดีมากค่ะ
ครับคนเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เกตตี้จ่ายตังค์พี่เขาครับ ยี่สิบห้าบาทใช่ไหมครับ ให้นำบัตรพี่เขาครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟิไซและเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ ลงช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ
ครับโอเคนะครับขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ ขายดีๆรวยเฮงนะครับ ครับขอบคุณครับ อ่าเกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบายกดติดตามเยอะๆเลยนะครับ
โอเคนะครับ ลาไปแล้วนะครับ ร้านข้าวมันไก่ไก่ต้มไก่ทอดนะครับ ลาไปแล้วนะครับตลาดนัดเทพลีลานะครับ ฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ